สวัสดีครับ มื้อนี้ทางทีมงานร้านบดินทร์โซลาร์เซลล์ อำเภอสังคมครับ มีโอกาสได้มาติดตั้งชุดสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ อยู่ที่ บ้านห้วยปลาโด อำเภอบ้านดุงครับ ตัวนี้ก็สิเป็นปั๊มแรงหนึ่ง
บอกแล้วให้ซื้อมา
เป็นปั๊มแรงหนึ่ง ท่อน้ำออกอยู่เครื่อง ใส่ 3 แผ่นครับ เป็น แผงโมโน half pulse cell ครับ 420 วัตต์เนาะของลายเส้น เดี๋ยวผมสิมาลั่นกล้องเบิ่งน้ำครับว่ามัน เฮ็ดงานเป็นจังใด
ขุมกับที่ขุมมาดึกเอาดึกเอาเนาะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟ 72 โวลต์
หายใจบ่ทัน คนแล้ว
ตอนนี้เปิดขึ้นมาเริ่มทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเฮาพาผมพามาลองรอบเบิ่งน้ำเนาะ
โอ้ยยังเดียวอีกตัวเนาะ ใจหายว่าสิเทปูนถาม ไปเพิ่นยังบอกแล้วยัง
อันนี้กำลัง
มาที่
เก็บความเรียบร้อยครับ
ต้องปูนแม่ไปนะ แห้งจะขุมที่ก็คือที่มันแห้งกระโดด
น้ำเพิ่นก็สิซัดออกมา ประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำจับปากบ่อ น้ำ ตื้นๆน้ำแห้งๆเต็มๆเหลือๆครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง รอบกล่อง control เนาะ ไฟเป็นนิ่งแล้วไฟเป็นนิ่งอยู่103รอบเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ 3,500 เลยครับกับ 3,600 เนาะ กระแสได้อยู่ 9.8 หลังวัดได้อยู่ 900บ่มีแดด โครงสร้างสวยๆครับ เหล็กกาวาไน ครับเดี๋ยวพาเบิ่งภาพรวมข้างบนเนาะ เป็นแผงโมโน half pulse cell ครับ สวยๆโครงสร้างกาวาไนครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ ครับสวัสดีครับ